อ่าสวัสดีทุกคนนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งทางเซิร์ฟเกาหลีได้ทำการอัปเดตใหม่นะ
ครับผม
อืมคราวนี้ก็เป็นช่วงของเทศกาลคริสต์มาสนะครับ
ครับ
ก็คราวนี้มากันสามคนครับ
วันนี้
ก็มีจิน
ครับผมจินคุงครับ
คุณกี้และก็ผมนะครับ
ก็
ครับผม
อ่าวันนี้นะฮะก็
มีอะไรอัปเดตหลายอย่างเลย
ก็เป็นฉลองคริสต์มาสนะ แต่วันนี้ไม่มีปืนช็อปอัปเดตใหม่นะครับ ก็วันนี้ก็ขอไม่รีวิวปืนใด
แต่ก็เข้าไปดูร้านก่อนดีไหม เผื่อว่าคนนึกไม่ออกว่าเป็นปืนอะไร
อ่าวันนี้ก็จะแบบเออคือมาแนะนำแบบมาแนะนำของเฉยๆ
อือหือ
เนาะ
ใช่ เพราะเราไม่มีตังค์เลย
โอเคไปไปไป ตอนนี้ตอนนี้เออขอบอกว่าขัดสนยังแรงอะ
ใช่
<laughs>
<laughs>
ไปครับไปดูกัน
อย่างแรกเลยเนาะก็คือ อาร์ โฟร์ Chester
อาร์ สี่ใช่ครับ อาร์ สี่ Chester
เดี๋ยวซูมไม่เห็นเลย
ครับผม
เป็นลายไม้นะครับ สีทอง
ครับ
อือหือ
เป็นแคสนะ
และ ใช่เป็นแคสสองร้อยเรทิเกต
ตัวแดงตัวแดงตัวแดง
สามารถแต่งได้นะครับ
ของแต่งก็เหมือน
เหมือนกับ
ของแต่งก็เหมือน อาร์ โฟร์ ธรรมดาฮะก็คือสามท่อสามแบบ
อืม เออคุณจะสังเกตว่าทำไมมาเร็กใส่หน้ากากโกลีมัสนะครับ เพราะว่าตอนนี้เขาได้ปรับให้ตัวละครสามารถใส่หน้ากากได้แล้วครับ
ครับ
คือเขาใส่อยู่แล้ว แต่ถ้าใส่ตัวละครทับปกติจะไม่เห็น แต่เนี่ยเขาให้เห็นแล้ว คือส่งผลเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปดูช่องแคปซูลก่อนว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวออกไปดู
แป๊บนึงนะผมขอลองดูหน่อยว่าตัวละครใส่หน้ากากเป็นไง
อืม รอบ้าง
เอ๊ะ มันใส่ได้ มันมีเปล่าวะ ดูก่อน
คือคุณมีหน้ากากไหมล่ะ ถ้ามีก็ใส่เลย
อืม ขอดูก่อนแป๊บนึงนะ
อืม
อ๋อเห็นแล้ว นี่ไง
เฮ้ย มีคนได้ด้วยว่ะ โอ้โห ลูกเดียวได้เลย ตั๋ว
เห็นแล้ว เห็นแล้ว ใส่ ใส่ได้จริงๆ
อือฮึ
นี่ไง
โอเค เราไปดูแคปดีกว่า
ครับผม
คือมันจะมีทั้งข่าวดีและข่าวร้ายนะครับ เอามาข่าวร้ายก่อนเลย ข่าวร้ายนะครับ คือจะไม่มีปืนให้สุ่มแบบแคปแล้วครับ
ก็เหลือแต่ตัวล้วน
ใช่ อือฮึถ้า
แต่ข่าวดีก็คือมีแคปเพิ่มมาใหม่สองแบบ
ใช่ครับ แล้วแบบแคปเทศกาลด้วย
เฮ้ย เดี๋ยวมาเหลือห้าสามแล้วอะห้าเอ็ด
เดี๋ยว
ห้าเอ็ด ห้าเอ็ด เฮ้ย ดูดูดูห้าสิบแล้ว
ใช่
ห้าสิบแล้ว สี่เก้า
เดี๋ยวเอ้ย
แล้วมันจะลดอย่างรวดเร็ว ดูดูดู
เร็วเลยครับ อีกไม่กี่นาทีข้างหน้าครับ
เฮ้ย ไอ้อะนั่นนั่นเห็นปะ
สี่หกสี่หกแล้ว สี่หกแล้ว ยังไม่ได้
เฮ้ยอันล่างก็ร้อยก็ร้อยสิบห้าแล้วนะ สี่สิบนั่นไงเป้ง
สี่สิบสองปรึม
เป็นไงล่ะครับ นี่คือความน่ากลัวของแคปเซิร์ฟนี้นะ
เนี่ย คือเนี่ย กินแห้วมาหลายรอบแล้ว
<laughs> นี่นี่นี่ดูดูอันล่างดูอันล่างร้อยสิบสี่แล้วร้อยสิบสามเดี๋ยวพอต่ำกว่าร้อยแล้วมันจะตกหัวแบบเมื่อกี้
อ่ะแล้วสี่แล้วต่อ
ดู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 
เขา
ดู เนี่ยร้อยเก้าแล้ว
ร้อยเก้าร้อยเก้า
เราดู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  ร้อยแปดครับร้อยแปดตอนนี้ร้อยแปดแล้ว
สงสัยเงินจะขัดสน
<laughs> ทำไมไม่มีคนกดต่อวะ กดดิ
เออ สงสัยเออเนาะ
ร้อยเจ็ดแล้วร้อยเจ็ดแล้วร้อยเจ็ดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวรอให้มันแตกก่อนอยากเห็นว่ามันจะแตกตอนไหน
ร้อยเจ็ดร้อยเจ็ด
มันจะตกควบเลยอะตกควบ
อืม
ให้ท่านผู้ชมไม่เห็นก่อน
ใช่ใช่
ร้อยหก
ร้อยหกคือเขาแบบว่ามันรอเอ๊ะทำไมไม่มีเหยื่อให้เสียตังค์วะ ไม่มีเหยื่อเลย
ร้อยหกแล้วร้อยหกแล้วฮะเอ้ยอีกแค่หกลูกเองก็จะต่ำกว่าร้อยแล้วนะ
อือหือนั่งลมชมร้อยห้าร้อยห้า
ร้อยห้าร้อยห้าใกล้แล้วใกล้แล้ว
พี่กี้ยังดูอยู่ปะเนี่ย
ดูอยู่
ดูดูดูอยู่เหมือนกัน
อ่า
ร้อยสี่
โอเคมันช้า
เห็นแบบนี้ไม่กล้ากดเลยอ่ะ
ยิ่งกว่าเซิร์ฟไทยนะครับแหม่
ไงจินเสียไปเท่าไหร่แล้วล่ะตอนสุ่มบาฮามุดอะ
ว่าไม่ไม่ไม่ไอไอบางมุมไม่เกี่ยวไอ้นั้นไอที่พูดถึงแน่ดูดูดูเฮ้ย
เฮ้ยเก้าสามเก้าเก้าแปดไปรุ่ม
เอ็งเฮ้ย
โอ้โห
เก้าห้าอีกแล้ว
เก้าให้รอบแล้ว
โอ้โห
เห็นไหมเก้าให้ว่า เก้า
ทบใส่คนนี้เงินหนาจริงว่ะเฮ้ยโอ้โหแตกอีกแล้วครับ
โอ้โห เก้าสี่ใช่ป่ะ
เออ
เห็นไหมล่ะนี่แหละความน่ากลัวของแคปเซิร์ฟนี้มันเป็นยังไง
โคตรจะเยอะโอเคเข้าเรื่องกันดีกว่า
ว่า คุณว่าเซิร์ฟไทยหนักฮะเซิร์ฟนี้หนักกว่าครับ
อืม
โอเคฮะก็เออวันนี้เขามี item ฉลองวันคริสต์มาสนะฮะ
ครับก็จะมีเป็นกรอบสามแบบนะครับ
ครับผม
ใช่ตอนนี้จะเป็นพรีเมียมอารมณ์อารมณ์เหมือนแบบ Happy Meal อะ ประมาณนั้นอะ
เรามาเออก็ มีสามแบบครับคือแบบเป็นราคาขั้นราคาไปก็คือแต่ว่าของเหมือนกันนะเหมือนกันเลย
ใช่เอาแบบอันบนสุดก่อนเลยอันบนลงล่างนะอันแรกนี่จะเป็นแบบถาวรหมดเลยนะครับและแจ็คพอตก็คือ
โอ้ทุกบอกครับผม
Barrett เอ็ม แปดสอง เอส สาม นั่นเองนะครับ
ครับผม
อือฮึและนอกนั้นก็จะ
แล้วก็เหลือก็เป็นพวกปืนพรางลายหิมะครับ
ใช่
ก็รายชื่อก็ตามนี้เลยครับแล้วก็ จะได้ ไม่แน่ใจว่าไอเป็นไอ Candy Cane Club ใช่ใช่อีไม้ใช่ใช่ใช่ไม้วันคริสต์มาสปะ
เคเคน อืมใช่น่าจะอยู่แล้วใช่แล้ว แคนดี้เคนไง
อืมเนาะ ใช่
วันคริสต์มาส และเทมก็จะบอกแล้วค็รับเก็บได้สูงสุดสามร้อย
ครับก อันอันอันที่สองนะฮะก็จะเป็นแบบ เอ่อแบบสุ่มเก้าสิบวันกับสามสิบวันแล้วก็ถาวรก็คือก็มีแบบมีวันมาให้เพิ่มอ่ะให้เสียวเพิ่ม
และแจ็คพอตก็ Barrett ถาวรเช่นเคย
ใช่ส่วนก่อนสุดท้ายอันนี้ถูกสุดเลยฮะอันนี้จะไม่มีบาเลตนะ
ครับนอกนั้นแต่ก็มีโอกาสได้ถาวรเหมือนกันนะครับ
แต่แต่ว่าแต่ว่ามีเจ็ดวันสิบห้าวันแล้วก็ถาวร
เออ
ซึ่งราคาก็ไล่กันลงไปครับตั้งแต่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย เจ็ดพันแปดร้อยแล้วก็พันแปด
แล้วก็พันแปดอืม
ใช่
เออแล้วก็มีสองอย่างเจ้าสองอย่างนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมทุกประการครับ เออ
ก็คือ
คลิปที่แล้วเรายังไม่ได้ไปสุ่ม เออยังไม่ได้สุ่มเจ้า Red Flasher เลยลองสุ่มดูครั้งที่แล้วสุ่มแค่ตัวแดงไงแต่นี้ยังไม่สุ่มเดี๋ยวลองดูนะครับ
อ่าฮะ อ่าฮะ
เราดู ดูซิจะได้อะไร
ได้อะไรบอกด้วย
คากัสเปเค
เย้ตัวเก่าใช่ไหม
ใช่ตัวเก่าโอ้ยถ้าอะไรจริงก็บ้าแล้ว โอเค
โอ้ยเท่าไหร่จี้นี่มันเลยนะ
โอ้โหกูช็อกอ่ะ
โอเคฮะแล้วก็เอ่อมีอีกด่านใหม่ที่เขาปรับปรุงเฉพาะเทศกาลนี้นะฮะ
ครับนั่นก็คือโคเคสนั่นเอง
ผมหาก่อนโอเคเจอแล้วฮะ
โอเคสร้างห้องเรือชวนเลย
โอเค แป๊บนึงนะปิดฟรีจอยแป๊บโอเคเข้ามากันมา เปิบเปิบ พร้อมแล้วก็ไป
กี้กี้ขึ้นมาเลย
คืออันนี้ผมยังไม่ได้ดูนะ ผมเพิ่งเข้ามาสดร้อนๆเลย
แต่ผมกับกี้ดูไปเรียบร้อยแล้ว
ก็
เล่นรอจิน
ครับ ผมก็จะมาสัมผัสครั้งแรกฮะ
อ่าฮะ
อือหือ
จะเป็นไงก็ไป
โอเค
ปิ๊ง
คือจะมีสองด่านนะครับที่ปรับเปลี่ยนอะไรพวกนี้นะครับ
ครับนี่ Merry Christmas นะฮะ
อืมฮึ
ช่วงนี้ก็อากาศกลับมาเย็นกันอีกรอบฮะ
เย็นไปถึงตั้งแต่หัวจรดเท้าอะเออ
ต้องเย็นถึงไข่เหมือนเดิมครับ
เย็นถึงไข่เหมือนเดิม
อ่า
<laughs>
โอ้ สวยว่ะ
อือฮึ
แหมมีเพลงด้วยนะแหม
คือทั้งสองฝ่ายมีเพลงเว้ย
มีเพลงด้วย
แต่เพลงมันก็จะวนลูปไปอย่างเงี้ย
ชึกชึก
นี่ผมก็เอา เอ เค สี่สิบเจ็ด Predator มานะครับ
โอเคเฮ้ย มีต้นคริสมีต้นคริสต์มาสด้วย
แต่เราเข้าไปไม่ได้
ยิงดิ
ไม่พังหรอก แต่เราหาต้นเสียงก่อน ว่าเสียงมันมาจากไหน จากกระดิ่งเหรอ
ไหนวะ นั่นไง
ต้นเสียงอ่ะ
กระดิ่งมั้งอืม
อืม เราเดิน
ใช่ใช่ใช่
ออกไปข้างนอกดู ดูไปข้างนอกดีกว่า
ชึบชึบ
อืม อะไรเนี่ย
นี่ไปอ๋อไปตอนกลางคืนนี่หว่า
นี่ World Freezing ใช่ เป็นโคเคสตอนกลางคืน
เอ้ยไม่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 เอ้ยตอนตอนค่ำตอนค่ำไม่ใช่ตอนคืน
เดี๋ยวนะ ดอกพิสโทส เอ่อ ตามความเชื่อนะครับ คือถ้า จบหน้าต้นพิสโทสนี่จะเป็นยังไงวะ จะโชคดีเหรอ
อะไรนะ
ไม่เว้ย มันเป็นความเชื่อของเทศกาลนี้ต่อพิสโทสไอ้ดอกคล้ายๆพวงมาลัยอ่ะ
ว่า ไม่รู้อันนี้ไม่รู้ไม่มีความรู้
คือเคยอ่านเจอนะ จำไม่ได้ละว่าว่าถ้าจบหน้าต้นคริส พิสโทสเนี่ยจะโชคดีนะ
อ๋อเหรอ อันนี้ก็เป็นความเชื่อของเขาผมเองก็ไม่รู้ครับเพราะผมไม่ใช่ฝรั่ง
ใช่
โอเคอะ
เอาเอางี้เว้ย เขาตัดสลักคิดดีกว่า เออ ประมาณนั้นอ่ะ
เราเราไปดูรอบๆกันนะฮะ
อืม ขึ้นอยู่ที่สูงเลย
ก็เขาจะเพิ่มรายละเอียดด่านเข้าไป
อือหือ อ่ะ
อ๋อนี่ยังยังมีความน่ารักในด้านในในในยามสงคราม
คือ อืม เอ่อ ด้าน อี ยู นี่ Merry Christmas แต่ เอ็น อาร์ เอส นี่ Happy New Year ครับ
ใช่
<laughs>
เนี่ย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 
มีกล่องของขวัญไม่ได้ด้วย
โอ้นี่ก็ไม่เหมือนกันดูดิ
ไม่เหมือน ตอนนี้เป็น Snowman เนี่ย แหงข้างบนดิ โอ้โห
ตึ้งตึ้งตึ้ง
ติดซะสวยเลย
สายลุงเอาสายลุงมาประดับ
เออแต่
สโนว์แมนอยู่
อืม น่าคิดนะเว้ย เดี๋ยวนะ
ว่า
สงครามนี้ เออ ถ้าจริง ถ้าสงคราม มึงจะจบกันตรงสงครามเหรอครับ
อะไรนะ
แดดดอกพิสโทเนี่ย
อ๋อ
อืม เอาเถอะ
โอ้ยเอาอะไรมากมันคือเกมนะครับ
เออ และด้านหลังเรา เฮ้ย มาดูด้านนี้ดิ เนี่ย
ครับ
ต้นคริสต์มาสต้นใหญ่เลย
เออไหนไหนไหนโอ
นั่นไง้ เบอร์เล่งเลย
ต้นยังใหญ่
แล้วแล้วพอฉากจบเนี่ย
ใหญ่มาก
มันจะมี ไอ้นี่เว้ย cutscene ซึ่งต้องเล่นให้จบอ่ะ
อ่าฮะ
แล้วถึงจะเห็น
ว่า
คือแบบว่าไม่ไม่ฉากจบจะมีพลุขึ้น หรือไม่ก็
อ๋อปุ้งปุ้งปุ้ง
รอให้หมดเวลาก็ได้ รอด่านนี้ให้หมดเวลา
อืมฮึ
แต่จะรอไหมล่ะสิบเจ็ดนาทีอะ
ไม่อะ
คลิปก็นานเกินไป โอเค
โอเคเนาะ
เดี๋ยวผมจะเอาคลิปอีกคลิปหนึ่งลงให้ดูแล้วกันนะครับ เอาไว้
โอเคก็เดี๋ยวเราออกกันหน่อยเนาะเออมีมีจุดหนึ่งที่มันเปลี่ยนก็คืออีด่าเลยนะ
สกอร์เปียนคือด่านรถถังไง
ครับผม เขาเปลี่ยนตรงบันไดฝั่ง เอ็น ไอ เอฟ ตอน
ใช่
ตอนตอนตอนไหนตอนท้ายเลยใช่ไหม
ตอนท้ายใช่จุด checkpoint สองอ่ะ
ใช่
แต่ถ้าจะเป็นไงเดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่า
จะไปดูเหรอ
อืมดูเลย
โอเคไปไปไป
ไหนๆก็ไหนๆแล้วอ่ะ อืม
งั้นก็โอเค
โอเค ขอลาตัดคลิปสักครู่นะครับ ไหนครับ
กูตายละ
What
กูตาย epic ไปไหนวะ
Surprise motherfucker
Surprise, motherfucker.
กระถางลายคริสต์มาสกูตายละใครเพ้นท์มาเนี่ย
<laughs> เอ้ยคือมึงว่ากระดาษหืม
ตาย
ตายแล้ว
อย่างนี้ต้องเอ็กซ์
คือนี่อาจารย์อีก
ห้า เอ็กซ์ ห้า หน่อย
จี จี ว่ะ
เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยกูว่าด่านอื่นมันต้องเป็นด้วยว่ะ
ต้อง เฮ้ยอย่างนี้มันกด เอฟ สิบสอง แล้วถ่ายรูปแม่ง
<laughs>
เฮ้ยเท่อะเท่อะลองลองมาดูไกลดิลองมาดูไกลดิ
เออเดี๋ยวถอยถอยถอย
เท่อะ
โอ้ นี่ปรับสุดด้วยนะเว้ย โคตร epic อ่ะ
สุดยอดอะเอ้ยสวยว่ะสวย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  ไหนดูดิ อ้าว โอเคไปเถอะ
เออเนาะแต่ถ้าที่ดูอัปเดตอ่ะ มันบอกว่าคือปรับให้ อาร์ พี จี หาง่ายยิ่งขึ้นนะ
งั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าเนาะตรงนี้ไม่มีอะไรตรงนี้เหมือนเดิม
ใช่ใช่
เอ้ยไม่ยักกันรู้มาก่อน
เฮ้ยอ๋อเอ้ยมาดูกล่อง อาร์ พี จี เว้ย กล่อง อาร์ พี จี มันเรืองแสงด้วย ขึ้นมาดูดิ
แต่แหมไม่ยักกันรู้มาก่อนว่ารถถังจะเป็นลายคริสต์มาส
แพง อ๋อ
อ๋อ
อืมขอเปิดดูว่ามีอะไรไหม
อาร์ พี จี เป็นลายคริสต์มาสเปล่า
มาปกติ
บ้า เนี่ยหยิบมาก็เหมือนเดิมเว้ย
<laughs>
เหมือนเดิม
โอเคงั้นไปดูกันไป
ไปดูจุดนั้นดีกว่า เดี๋ยวแยกทางเลยเผื่อดูว่ามีอะไรแปลกๆ
แต่เมื่อกี้เงือบอะรถถังลายคริสต์มาสอะ
เออ นี่ไม่ได้ก็ตกใจจริงๆนะ
เฮ้ย
สะดุ้งอ่ะ
โอ้โหอายก็เปลี่ยนจริงนี่ไง
ใช่ แล้วตรงนี้ก็เปลี่ยนด้วยไงเว้ย ตรงนี้มี อ๋อ เหมือนเดิมนี่หว่า
นี่เดินขึ้นสบายแล้วไม่ต้องแย่งกันแล้ว
ไม่ต้องแย่งครับ มันต้องต่อแถวกัน
ใช่ ไหนขอดูมาเล็กใส่หน้ากากหน่อยดิ
เนี่ยครับ หน้าตาครับ
โอ้ยยังเห็นลูกตานี่ว่ะเออ
แต่ถ้าตัวละครปกติมันเหมือนแบบเพ้นสีดำไง เพ้นขอบตาเป็นสีดำ
อ่าฮะ
อืม
อ๋อดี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 ถือว่ามีความสมจริงมากขึ้นนะฮะ
ใช่ แล้วคือ
งั้นไหนเฮ้ยเราไปเล่นรถถังกันหน่อยไหม
เออลองไปดูดิ กลับไปดู โอเค ถือเลื่อยไปดีกว่า ให้อารมณ์เจสันเว้ย
รถถังแม่งสวยอ่ะ
เออ เดี๋ยวไปดูตัวละครอื่นบ้างว่าใส่หน้ากากแล้วจะเป็นยังไง เดี๋ยวขอ respawn แป๊บนึง
ได้ได้ได้
โอเค เดี๋ยวพารถถังมาด้วยเลย
รถถังนี่เรืองแสงเลยอะ
ใช่
สวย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 
นี่ไง ลิลลี่ใส่หน้ากาก คิดว่าไงล่ะ
นะ ไหนดูไหนดูไหน โอ้ยโหดอะ
อืม ดูแปลกๆ
ผู้หญิงอันเนี้ย
ใช่ เห็นผู้หญิง แล้วถือเลื่อยอย่างเงี้ย
เฮ้ยเดี๋ยว รถถังลายคริสต์มาสนะแม่
โอ้ขนาดขึ้น ว้ายด่านอื่นมันต้องเป็นลายนี้เชื่อดิ
ใช่
เอ้ยเดี๋ยวไปดูลาไอ้ดูด่านไวเอาก่อนเผื่อไอ้นี่ไงเผื่อเปลี่ยนสีเพราะรถถังเดินทีมันเป็นลายหิมะ จริงปะล่ะ
เออเนอะ
เออเดี๋ยวเราไปดูอีกด่านหนึ่งก่อน
ไป ไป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 ออกกันเลย
ขอแตกโอเคครับนี่
สวยอะนี่คือรถถังลายคริสต์มาสจริงๆอะ
เหมือนเดิมครับ อืมยิ่งมีด่านหิมะด้วยโอ้โหเฮ้ยแปลว่า
แปลว่าทุกด่านเหมือนกันเอ๊ะ
โอ้โหโหลุงซานต้ามาแล้วจ้า
<laughs> เฮ้ย
มันใช่เหรอยิ่งด่านหิมะ
เขาขี่รถถังแจกขวัญเฮ้ย
เออทำไมไม่มีตัวละครคริสต์มาสมาวะ ลุงซานต้า
ขี่รถถังมาแจกของขวัญ ปัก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 
แจกของขวัญลูก
ลูกลูก
โอ้โหแจก
ก็เริ่มเลย
ตะกั่วไง
ทีนี้กูวิ่งเลยอะ แจกทีกูวิ่งเลยอะ
เออ ไปถึงชาติหน้าเลยทีเดียว
<laughs> โอเคเนาะก็หมดความ epic ได้แล้ว
รถถังอืม เฮ้ย
เออ พอเนาะพอเหอะก่อน
โอเคพอพอพอกูว่า
ก่อนที่เราก่อนที่สมองเราจะกระทบกระเทือนมากกว่านี้
เออ
<laughs>
แล้วตรงหลังนี่มันบอก
พอแล้ว
Merry Christmas อือหือ
อ่าเข้าใจอันนี้เข้าใจ โอเคฮะก็ จบเนาะ
ก็จบแล้วสำหรับการอัปเดตประจำวันที่
อ่าฮะ
สิบเจ็ด ธันวาคมนะครับ
ครับก็ผม
ก็ ขอบคุณที่รับชมกันนะครับ
ทั้งหมดก็ขอลาก่อนนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ